เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังกึกก้อง กลิ่นสนิมผสมกลิ่นน้ำมันเก่าลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ ลุงจันเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกหลังติดคดีที่ไม่ได้ก่อถึงสามปี ใบหน้ามีริ้วรอยแห่งความเจ็บปวด และแววตาแข็งกร้าวเหมือนคนหมดศรัทธาในความยุติธรรม เขาจำได้ทุกใบหน้าจำได้ทุกเสียงหัวเราะของพวกที่ใส่ร้ายเขา ยามค่ำคืนคือช่วงเวลาที่ลุงจะหลับตาไม่ได้ ภาพอดีตไล่ล่าตามหลอกหลอนในความมืด วันหนึ่งขณะเดินผ่านศาลเจ้าร้างข้างคลอง สายฟ้าฟาดลงต้นโพธิเก่าเสียงดังเหมือนโลกจะแตก กลิ่นไหม้ลอยตลับอวน ท่ามกลางกลุ่มควันเขามองเห็นเงาดำคล้ายมนุษย์แต่มีแสงสีทองเรืองรอง เสียงแหบพร่าเอ่ยออกมาเหมือนกระซิบตรงข้างหู เจ้ามีความแค้นลึกในใจ รับพลังข้าแล้วใช้มันให้สาสม ก่อนลุงจันจะตอบร่างของเขาก็ถูกดูดเข้าสู่มิติประหลาด รอบกายมีสมุนไพรลอยเคว้งกลางอากาศ กลิ่นหอมแปลกประหลาดบีบจมูกและร้อนวาบไปถึงกระดูก เขารู้สึกเหมือนหัวใจกำลังถูกกลั่นให้เป็นน้ำยา ความทรงจำทั้งดีและเลวถูกฉีกออกทีละชั้น จากนั้นมือของเขาก็เรืองแสงสีแดงเข้มเหมือนโลหิตกำลังเดือด เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ศาลเจ้าถูกฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ บนแขนซ้ายของเขามีรอยสักลึกลับเป็นรูปพืชสมุนไพรแปลกตา และเสียงในหัวของเขายังคงดังไม่หยุด ถึงเวลาที่พวกมันต้องชดใช้ด้วยเลือด ลุงจันมุ่งหน้ากลับไปที่หมู่บ้าน ดวงตาคู่เก่าของเขาเปล่งแสงวาบวาวในความมืด เสียงฝีเท้าของเขากระแทกพื้นถนนเปียกน้ำ และภายใต้ฝนที่ยังคงตกลุงยามธรรมดาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาเดินผ่านหน้าร้านยาเก่าที่เคยมีเจ้าของชื่อหมอพจน์ ชายผู้มีหน้าตาทางสังคมสูงแต่เป็นหนึ่งในคนที่เคยใส่ร้ายเขา ภายในร้านยังคงมีตู้ยาไม้สักเดิมและกลิ่นสมุนไพรจางๆ ลุงจันวางมือบนบานหน้าร้าน ไม้ที่ผุพังอยู่ดีๆก็ดูเหมือนจะฟื้นฟูตัวเองอย่างช้าๆ เสียงแตกปริดังมาจากใต้พื้นร้าน ก่อนจะมีเงาดำบางอย่างคืบคลานออกจากตู้ยาเก่า หน้าต่างร้านสั่นไหวทั้งที่ไม่มีลม และลุงจันยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี แต่รอยยิ้มนั้นไม่ได้มีแม้เศษเสี้ยวของความเมตตา เขากำลังจะทวงคืนทุกอย่างด้วยสิ่งที่ได้จากโลกวิญญาณ เสียงกระจกในร้านยาแตกร้าวโดยไม่มีใครแตะต้อง ลุงจันเดินเข้าไปช้าๆ ฝ่าแสงไฟสลัวที่กระพริบอยู่เหนือศีรษะ อากาศภายในร้านเย็นเฉียบราวกับอยู่กลางหุบเขา กลิ่นสมุนไพรจากขวดโหลโบราณเริ่มเปลี่ยนกลายเป็นกลิ่นคาวเลือด เสียงหายใจแผ่วๆดังออกมาจากหลังม่านไม้ไผ่ ลุงจันเอื้อมมือไปคว้าโหลแก้วที่บรรจุสมุนไพรสีดำ ในวินาทีนั้นเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างสั่นไหวในฝ่ามือ หมอพจน์แกยังอยู่ที่นี่ใช่ไหม เขาพูดเสียงเรียบแต่น้ำเสียงเย็นเฉียบจนน่าขนลุก ม่านไม้ไผ่ค่อยๆ ขยับ มือเหี่ยวย่นสั่นๆโผล่ออกมาก่อนร่างของชายชรา หมอพจน์เดินออกมาช้าๆ ใบหน้าซีดเผือดดวงตาเบิกโพลง เขาจำลุงจันได้ทันที คนที่เขาเคยใส่ร้ายจนต้องติดคุก ฉัน ฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เสียงของหมอพจน์สั่นเหมือนคนกำลังจะร้องไห้ แต่สายตาของลุงจันไร้ความเมตตาแม้แต่นิดเดียว แกโกหกศาล แกปลอมหลักฐาน และแกทำให้แม่ฉันตายทั้งน้ำตา ทันใดนั้นโหลสมุนไพรในมือเขาแตกกระจาย กลุ่มควันดำพุ่งออกมาจากเศษแก้ว และไหลเข้าสู่ปากจมูกของหมอพจน์อย่างรวดเร็ว หมอพจน์ทรุดลงกับพื้นมือกุมหน้าอกร้องโหยหวน เส้นเลือดตามแขนเขาพองโตอย่างผิดธรรมชาติ ลุงจันยืนดูเงียบๆไม่มีแม้ความลังเลในแววตา แสงสีแดงจากรอยสักบนแขนซ้ายลุงจันส่องวาบขึ้น เสียงกระซิบจากวิญญาณโบราณดังชัดในหัวเขาอีกครั้ง หนึ่งคนชดใช้ความเจ็บปวดยังไม่จบ เขาหันหลังกลับออกจากร้าน ทิ้งไว้เพียงร่างของหมอพจน์ที่นอนตัวบิดงอ ฝนข้างนอกยังคงตกหนัก แต่ภายในใจของลุงจันนั้นเงียบสงัดอย่างน่ากลัว เสียงฟ้าผ่าดังอีกครั้งเหนือศีรษะ และในเงามืดของตรอกถัดไป ชายอีกคนหนึ่งในรายชื่อกำลังเดินกลับบ้าน โดยไม่รู้ชะตากรรมที่รออยู่ข้างหน้า เขาเป็นอดีตหัวหน้าคุมโรงงานชื่อมนตรี ชายวัยห้าสิบผู้ชอบสวมเสื้อเชิ้ตขาวสะอาดและรองเท้าหนังเงาวับ เดินกางร่มฝ่าสายฝนกลับบ้านหรูสองชั้นกลางหมู่บ้านจัดสรร เสียงฝนกระทบใบไม้หน้าบ้านดังก้องในความเงียบ ขณะที่มนตรีเสียบกุญแจเปิดประตู สายตาเขาเหลือบไปเห็นเงาคนยืนอยู่ใต้เสาไฟฟ้าตรงหัวมุมถนน เงานั้นนิ่งสนิทไม่ขยับไม่หันมา มนตรีรู้สึกขนลุกแม้จะไม่รู้ว่าเพราะอะไร เขารีบปิดประตูบ้าน แต่เสียงเขาเบาๆก็ดังขึ้นตรงหน้าต่าง กึกกึกกึก เป็นจังหวะเนิบช้าแต่สม่ำเสมอ มนตรีเดินไปเปิดม่านอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่มีใบไม้รูปแปลกวางอยู่บนขอบหน้าต่าง ใบไม้สีดำแห้งกรังมีกลิ่นเหมือนของเน่าปนกลิ่นยาขม เขาหยิบมันขึ้นมาด้วยความลังเลก่อนจะสะดุ้งสุดตัว บนพื้นไม้ตรงนั้น มีลายเลือดบางๆวาดเป็นตัวอักษร เจ้าคือรายต่อไป มือของมนตรีสั่น เขารีบวิ่งเข้าห้องนั่งเล่นคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา แต่หน้าจอกลับขึ้นเป็นภาพถ่ายเก่า ภาพลุงจันในชุดนักโทษยืนอยู่หลังลูกกรง ทันใดนั้นไฟทั้งบ้านดับพรึบ เสียงอะไรบางอย่างคล้ายฝีเท้าเดินบนพื้นไม้ดังขึ้นจากชั้นสอง กรอบแกรบกรอบ ชาร์จหนักแน่นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มนตรีตัวแข็งไม่กล้าขยับ ดวงตาเขาจ้องบันไดที่มืดสนิท แล้วเงาร่างหนึ่งก็ก้าวลงมา แสงฟ้าผ่าฉายให้เห็นเพียงแววตาแดงฉานในความมืด มนตรีอ้าปากจะร้อง แต่เสียงนั้นไม่ทันหลุดออกมา ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงเหมือนไฟในหัวใจถูกดึงออกจนหมด ข้างนอกบ้าน ลุงจันยืนกลางฝน เสื้อคลุมเปียกแนบตัว รอยสักบนแขนซ้ายส่องแสงสีแดงสด เขามองบ้านหลังนั้น ก่อนจะหันหลังกลับ ปล่อยให้สายฝนชำระคราบเลือดที่เพิ่งหลั่งไป แต่ในสมุดเล่มเก่าที่เขาถือไว้ในมือ ยังมีอีกหลายชื่อ อีกหลายเสียงหัวเราะที่ยังค้างอยู่ในหัวใจเขา และคืนพรุ่งนี้ จะมีใครอีกคน ได้ลิ้มรสคำว่าชดใช้ด้วยเลือดของตัวเอง คืนถัดมาเมฆดำลอยต่ำปกคลุมเหนือกรุงเทพ เสียงฟ้าคำรามเหมือนสัตว์ร้ายกำลังคำรามสายฟ้า ลุงจันนั่งอยู่บนหลังคาอาคารร้างกลางเมือง ไฟนีออนจากตึกสูงส่องสะท้อนแววตาเขา เขาเปิดสมุดบันทึกเก่าขอบกระดาษเปียกฝน นิ้วหยาบกร้านไล้ไปตามชื่อที่สาม สารวัตรธนง อดีตตำรวจผู้รับสินบน ผู้ที่เคยหลับหูหลับตาละเลยความยุติธรรม เขาจำได้ชัดเจน วันนั้นสารวัตรธนงยิ้มเยาะขณะลุงจันถูกใส่กุญแจมือ ไม่มีความสงสาร ไม่มีแม้ความลังเล เพียงคำพูดสั้นๆที่ยังฝังในหัวใจเขา คนจนอย่างแกจะสู้ใครได้วะ ลุงจันลุกขึ้น เสียงลมหายใจเขาหนักแน่น แขนซ้ายร้อนวูบรอยสักเปล่งแสงอีกครั้ง สมุนไพรในกระเป๋าผ้าเริ่มสั่นไหวเองราวกับมีชีวิต เขามาถึงบ้านพักข้าราชการในย่านบางบอนตอนเกือบเที่ยงคืน ประตูรั้วเหล็กปิดแน่นแต่เขาไม่จำเป็นต้องเปิดมัน เพียงวางมือลงเบาๆสนิมทั้งแผ่นก็เปลี่ยนเป็นผง เสียงทีวีจากห้องรับแขกดังลอดออกมา รายการข่าวค่ำกำลังรายงานข่าวการเสียชีวิตปริศนาของหมอพจน์ สารวัตรธนงนั่งกอดเบียร์ขวดโปรดมองข่าวอย่างไม่ใส่ใจ เสียงกระจกแตกร้าวที่หลังบ้านทำให้เขาหันขวับ เขาหยิบปืนพกขึ้นจากใต้โต๊ะเดินช้าๆไปยังห้องครัว เปิดไฟไม่มีใคร มีเพียงสมุนไพรสีดำแห้งหนึ่งใบวางอยู่บนเขียง เขาถอยหลังด้วยความกลัว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นจากข้างหลัง ช้าชัดเจนหนักแน่น ความยุติธรรมมาช้าแต่ไม่ลืม สารวัตรธนงหันกลับ เจอเงาร่างของลุงจันทร์ยืนอยู่ในเงามืด ดวงตาแดงฉานมือยกขึ้น สมุนไพรสีแดงเข้มลอยวนรอบตัวเขาเหมือนงูมีชีวิต ก่อนที่ปืนจะได้ลั่น รากไม้สีดำก็พุ่งขึ้นจากพื้นแทงผ่านข้อมือของสารวัตร เขาร้องโหยหวนล้มลงกับพื้น เลือดไหลซึมเปื้อนผนังบ้าน เสียงในหัวของลุงจันดังขึ้นอีก อีกหนึ่งชดใช้แล้ว ลุงจันหายไปในความมืด เหลือเพียงบ้านที่ไร้แสงไฟกับกลิ่นคาวเลือดที่ลอยอบอวลในอากาศ ขณะที่สายฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง หนักขึ้นเย็นขึ้น และในสมุดบันทึกเก่า ชื่อถัดไป คือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ศัตรูที่แท้จริง ผู้ที่ทำลายชีวิตเขาเพียงเพื่อเงินก้อนเดียว ลุงจันเดินกลางฝน ฝ่าแสงไฟสลัวของถนนเลียบทางด่วน ใบหน้าของเขานิ่งสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแค้น ลมหายใจหนักแน่นค่อยๆกลืนทุกความกลัวให้กลายเป็นความมุ่งมั่น เขาเปิดสมุดบันทึกอีกครั้ง ชื่อสุดท้ายถูกวงด้วยหมึกแดง อดิศักดิ์สุวรรณมณี นักธุรกิจชื่อดังเจ้าของเครืออุตสาหกรรมรายใหญ่ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการบีบบังคับใส่ร้ายและทำลายทุกอย่างในชีวิตเขา อดิศักดิ์คือผู้สั่งการ ผู้ใช้เงินเปลี่ยนความจริงให้กลายเป็นคำโกหก ผู้เปลี่ยนความยุติธรรมให้กลายเป็นเครื่องมือของอำนาจ ลุงจันกัดฟันแน่น เสียงฟ้าผ่าเหมือนจะตอบรับความคับแค้นในใจ เขามองตึกกระจกสูงตระหง่านกลางย่านธุรกิจ ที่นั่นห้องเพนท์เฮาส์ชั้นบนสุดคือที่อยู่ของศัตรูตัวจริง เขาเดินเข้าไปในอาคาร ชุดยามธรรมดาเปียกปอนจนแนบกับร่าง พนักงานต้อนรับในล็อบบี้ยังไม่ทันเงยหน้ามอง ลมหายใจสุดท้ายก็หลุดออกจากร่าง กลิ่นสมุนไพรแรงราวกับควันธูปในงานศพ รากไม้สีดำแทงขึ้นจากพื้นหินอ่อนพุ่งเข้าครอบร่างเธอไว้ เงียบเร็วและไม่ทันตั้งตัว ลิฟต์เปิดโดยไม่ต้องกด เสียงเครื่องจักรในอาคารหยุดนิ่งไปชั่วครู่ เหมือนทุกสิ่งรับรู้ว่าเขากำลังจะทำสิ่งที่ไม่มีวันหวนกลับ ชั้น สามสิบแปด ไฟดับสนิท ประตูเพนท์เฮาส์ค่อยๆเปิดเอง แสงไฟจากฟ้าผ่าฉายให้เห็นภายในห้องที่หรูหราเกินคำบรรยาย และชายคนหนึ่งกำลังนั่งจิบไวน์แดงข้างหน้าต่าง มานานแล้วนะฉันรอแกอยู่ เสียงของอดิศักดิ์เรียบเย็นราวกับไม่รู้สึกกลัวแม้แต่น้อย เขาวางแก้วไวน์ลงช้าๆ หันมามองตรงๆ สายตาคมกริบยังคงเต็มไปด้วยความมั่นใจ แกก็แค่ไอ้ยามบ้านนอกที่ไม่มีใครจำชื่อได้ แต่ฉันคือคนที่โลกนี้ต้องการ ลุงจันไม่พูดสักคำ เขาเพียงยกมือซ้ายขึ้นช้าๆ รอยสักสีแดงสว่างวาบ แสงนั้นส่องเข้าไปในทุกมุมมืดของห้องหรู พื้นไม้เริ่มบิดตัว เฟอร์นิเจอร์สั่นไหว กลิ่นสมุนไพรแรงขึ้นจนไวน์ในแก้วเปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วจากผนัง วิญญาณของคนที่ตายไปด้วยความแค้นก็เริ่มปรากฏ หมอพจน์ สารวัตรธนง และอีกหลายใบหน้าที่ลุงจันทร์เคยรู้จักแต่โลกไม่เคยจำ พวกเขากำลังมองมาที่อดิศักดิ์ เสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มแทรกเข้ามา ดังก้องในหัวทั้งเขาและศัตรูตัวจริงของเขา และลุงจันทร์ยกเท้าก้าวแรกเข้าสู่การตัดสินสุดท้าย ที่ไม่มีศาลไม่มีคำสั่งใดในโลกจะขวางไว้ได้อีกต่อไป อดิศักดิ์ลุกพรวดขึ้น แววตาเปลี่ยนจากมั่นใจกลายเป็นสั่นระริก เขาก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว เบื้องหลังไม่มีอะไรให้ยึดเกาะ นอกจากหน้าต่างกระจกสูงที่เผยให้เห็นสายฟ้าฟาดเหนือเมือง อย่าเข้ามา เสียงเขาสั่นเครือ ไม่ใช่เสียงของนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่อีกต่อไป แต่เป็นเสียงของคนที่รู้ว่า จุดจบกำลังใกล้เข้ามาทุกลมหายใจ ลุงจันยังไม่พูด เขาเพียงยื่นมือออกไป สมุนไพรสีดำลอยวนรอบปลายนิ้วเหมือนมีชีวิต สายลมแรงภายในห้องที่ปิดสนิทพัดหมุนเป็นวง รูปถ่ายครอบครัวของอดิศักดิ์ปลิวว่อน เสียงหัวเราะของลูกเมียในอดีตดังแทรกเข้ามา เสียงที่ตอนนี้กลายเป็นความทรมาน แกไม่มีสิทธิ์ตัดสินฉัน อดิศักดิ์กรีดร้อง ฉันแค่ทำในสิ่งที่คนรวยทุกคนทำ เงาวิญญาณเบื้องหลังลุงจันทร์เริ่มลอยเข้ามาใกล้ พวกมันไม่พูดไม่แม้แต่สบตา แต่ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยร่องรอยของความเจ็บปวด ดวงตาทุกคู่จ้องมองเพียงเขาคนเดียว พื้นใต้เท้าอดิศักดิ์เริ่มแยก รากไม้สีดำแทงทะลุขึ้นมาพันขาเขาแน่น เขาพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นรากก็ยิ่งรัดแน่นขึ้น เลือดเริ่มไหลจากข้อเท้าซึมลงพื้นห้องหรูหรา ลุงจันเดินเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าดังในความเงียบราวเสียงกลองแห่งความตาย เขายื่นมือวางบนอกของอดิศักดิ์ รอยสักส่องแสงแรงกล้าจนพื้นกระจกสะท้อนกลับ ทันใดนั้น ภาพทั้งหมดรอบตัวก็พลันเปลี่ยน กลายเป็นป่าโบราณลึกลับ มีควันสมุนไพรลอยอยู่ทั่ว เสียงร้องของวิญญาณดังระงมรอบด้าน แกทำลายชีวิตคน เสียงของลุงจันดังขึ้นในที่สุด ถึงเวลาที่ชีวิตแกต้องตอบแทนสิ่งนั้นด้วยเลือด มือที่วางอยู่บนอกเริ่มสั่น พลังจากสมุนไพรโบราณไหลเข้าสู่ร่างอดิศักดิ์ เขากรีดร้องสุดเสียง เส้นเลือดทั่วร่างพองโต ดวงตาเบิกโพลงด้วยความสยดสยอง ภาพทุกบาปที่เขาเคยทำไหลย้อนกลับเข้าหัว เหมือนถูกบีบให้เห็นซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมาจนจิตใจแตกสลาย และในช่วงขณะสุดท้าย ทุกเสียงเงียบลง กลิ่นเลือดจางหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจสุดท้ายของคนที่เคยมีอำนาจสูงสุดในเมืองนี้ ลุงจันปล่อยมือ ร่างของอดิศักดิ์ล้มลง รากไม้หายไป พื้นกลับสู่สภาพเดิมเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ภายในห้องนั้น เหลือเพียงความว่างเปล่า ความเงียบและเงาของชายที่ได้ชำระแค้นจนหมดสิ้น เขามองออกไปยังเมืองที่ยังคงสว่างไสว ฝนหยุดตก แสงดาวเริ่มปรากฏ และในสมุดบันทึกของเขา ไม่มีชื่อเหลืออยู่เลยอีกต่อไป ลุงจันปิดสมุดบันทึกเบาๆ เสียงหน้าปกไม้กระทบกันดังก้องในความเงียบ เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืน แสงดาวระยิบระยับเหมือนดวงตาของคนตาย ที่ตอนนี้ได้รับความยุติธรรมแล้ว รอยสักบนแขนซ้ายค่อยๆจางหาย เส้นสีแดงสดที่เคยเรืองแสงเริ่มกลายเป็นรอยซีดราวกับลมหายใจสุดท้าย ลมหายใจของเขานิ่งขึ้น หัวใจเต้นช้าลง แต่เต็มไปด้วยความสงบ เขาเดินออกจากเพนท์เฮาส์ฝ่าโถงที่ยังมืดสนิท ไม่มีใครมาหยุดเขา ไม่มีใครกล้าถามอะไร ที่ชั้นล่างของอาคาร บรรยากาศยังคงเหมือนเดิม แต่กลิ่นคาวเลือดจางๆยังคงติดอยู่ในอากาศ พนักงานเวรดึกเพิ่งเดินกลับเข้ามา เห็นเพียงชายชราคนหนึ่งเดินผ่านประตูหน้าออกไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะไรไว้ข้างบน ลุงจันเดินลัดเลาะไปตามตรอกเล็กๆ เสียงฝนที่หยุดตกแล้วทิ้งเพียงละอองเย็นบนพื้นคอนกรีต เมืองที่เคยหลอกลวงเขา ตอนนี้ดูเงียบและว่างเปล่า เขาเดินไปจนถึงริมคลอง ตรงที่ที่เขาเคยได้พลังแห่งเทพโอสถ ศาลเจ้าร้างยังคงตั้งตระหง่านอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ แต่ตอนนี้ไม่มีเงาเรืองแสง ไม่มีเสียงกระซิบใดๆ อีก ลุงจันหยิบสมุดเล่มเก่าออกมา แล้ววางมันไว้หน้าศาล เปลวไฟลุกขึ้นเองจากพื้นไม้ เผาไฟทุกบันทึกที่เต็มไปด้วยเลือดน้ำตาและคำสาป เขาหลับตา ฟังเสียงไฟที่ไหม้เอกสารแห่งความแค้น และในวินาทีนั้นเอง ดวงตะวันแรกของเช้าก็เริ่มทอแสงเหนือขอบฟ้า แสงอ่อนๆส่องผ่านต้นไม้ กระทบใบหน้าที่เหนื่อยล้า แต่ไร้ซึ่งความเครียดแค้นอีกต่อไป เขายืนอยู่นิ่งๆ สูดอากาศลึก และเดินหายเข้าไปในแสงรุ่งอรุณ ไม่มีใครรู้ว่าลุงยามธรรมดาผู้นั้นหายไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือผู้ลงทัณฑ์ในเงามืดของเมือง มีเพียงศาลเจ้าร้างที่ยังคงเงียบงัน และกลิ่นสมุนไพรบางเบาที่ลอยผ่านมากับสายลมยามเช้า เสียงนกร้องเบาๆดังขึ้นในเช้าวันใหม่ สายลมพัดผ่านใบไม้ไหวซ่า แม่น้ำริมคลองสะท้อนแสงตะวันส่องประกายระยิบระยับ แต่ไม่มีเงาของลุงจันให้เห็นอีกต่อไป ชาวบ้านบางคนบอกว่าเห็นชายชราร่างผอมเดินหายเข้าไปในป่า บางคนบอกว่าเขาถือถุงสมุนไพรและรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปถาม ไม่มีใครกล้าตาม ข่าวการตายของอดิศักดิ์สุวรรณมณีกลายเป็นข่าวใหญ่ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงพาดหัวว่าหัวใจวายเฉียบพลัน ไม่มีหลักฐานใด ไม่มีพยาน มีเพียงภาพสุดท้ายจากกล้องวงจรปิด ที่เผยให้เห็นเงาชายคนหนึ่งเดินออกจากอาคารด้วยท่าทางสงบ นักข่าวบางคนพยายามขุดคุ้ย แต่กลับไม่มีใครหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาได้เลย ไม่มีประวัติไม่มีชื่อในทะเบียนประชากร แม้แต่ใบหน้าก็เบลอเกินจะมองชัดในทุกภาพ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีของลุงจันในอดีต หลายคนเริ่มลาออก บางคนหายตัวไป บางคนเริ่มสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน แม้จะไม่มีใครพูดตรงๆ แต่ทุกคนรู้ว่ามีบางสิ่งเหนือความเข้าใจของมนุษย์เกิดขึ้นแล้ว คืนวันเปลี่ยนผ่าน ฤดูกาลเคลื่อนคล้อย เรื่องราวของลุงยามธรรมดากลายเป็นตำนานเล่าขานในเงามืด เด็กๆในชุมชนเริ่มเรียกเขาว่าผู้เฝ้าวิญญาณ ชายผู้เดินในความมืดเพื่อชำระหนี้ที่โลกมองข้าม และในค่ำคืนหนึ่ง ณ ศาลเจ้าร้างริมคลอง เปลวไฟจุดขึ้นเองกลางอากาศโดยไร้เชื้อไฟ เงาร่างหนึ่งปรากฏใต้ต้นโพ สายตาสงบนิ่งแต่ลึกซึ้ง เสียงกระซิบจากสายลมดังขึ้นอีกครั้ง ความแค้นดับลงแล้ว แต่ความยุติธรรมยังมีคนต้องการมันอยู่ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าชายชรา ก่อนที่เงานั้นจะจางหายไปพร้อมสายลม เหลือเพียงกลิ่นสมุนไพรโบราณอันหอมลึก ที่ลอยวนอยู่ในอากาศยามราตรี ตอนจบของเรื่องลมหายใจสุดท้ายของเงา หลายปีผ่านไป เมืองใหญ่ยังคงหมุนไปด้วยความเร่งรีบ แต่ในซอกหลืบของความมืดยังคงมีเสียงเล่าขานถึงชายชราผู้หนึ่ง ลุงยามธรรมดาที่ครั้งหนึ่งถูกเหยียบย่ำโดยอำนาจและความโลภ หลังจากคืนสุดท้ายที่ศัตรูทุกคนชดใช้ด้วยเลือด ลุงจันก็หายไปจากโลก ไม่มีใครพบเขาอีก แม้แต่เงา เขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันเฉพาะในวงเงียบของผู้มีบาป ในหมู่บ้านห่างไกลริมเขา มีศาลาไม้หลังเล็กตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งสมุนไพร ทุกเช้าจะมีชายชรานิรนามนั่งบดตัวยาส่งเสียงหัวเราะเบาๆกับเด็กๆที่มาเรียนรู้ ไม่มีใครรู้ชื่อเขา แต่ทุกคนเรียกเขาว่าครูลุง เขาไม่พูดถึงอดีต ไม่เล่าความแค้น เขาเพียงสอนให้รู้คุณค่าของชีวิต ให้ใช้ยาเยียวยาไม่ใช่ทำลาย และในเช้าของวันหนึ่ง เมื่อดอกสมุนไพรสีขาวเริ่มบานทั่วเนินเขา ลมเย็นพัดผ่านศาลา เสียงครูลุงหยุดลงกระทันหัน เขานั่งนิ่งยิ้มอ่อน แสงแดดอาบผ่านไหล่ ใบหน้าเขาสงบเหมือนคนหลับฝันดี รอยสักสีแดงบนแขนที่เคยส่องแสงได้จางหายไปหมดสิ้น ไม่มีพลังไม่มีความแค้น เหลือเพียงชายคนหนึ่ง ที่ได้ชำระบัญชีของชีวิตจนหมดแล้วทุกหยดสุดท้าย และเรื่องราวของลุงยามธรรมดาก็จบลงอย่างสงบ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆกับตำนานของผู้ที่เปลี่ยนความเจ็บปวด ให้กลายเป็นพลังแห่งการเยียวยา